สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของชูใจนะคะ วันนี้เป็นคลิปวิดีโอพิเศษนะคะ ที่ครอบครัวบ้านน้องชูใจนะคะ ได้จัดทำบุฟเฟ่อาหารช้างในวันพระวันนี้ค่ะ ซึ่งบุฟเฟ่อาหารช้างนี้นะคะ ก็เราก็ได้รับคะแนนนะคะมาจากคุณตุ๊กตานะคะ พี่หนูนา คุณยายละมัย ป้าติ๋ว แล้วก็ป้าเจี๊ยบนะคะ ซึ่งป้าเจี๊ยบอะค่ะ ท่านเป็นผู้สนับสนุนผลไม้มาให้นะคะ ก็ถือว่าป้าเจี๊ยบก็ได้ร่วมทำบุฟเฟ่กับ แม่แม่ เอฟ ซี ที่ฝากคะแนนมาในวันนี้นะคะ ตอนนี้คุณยายก็ มีความสุขมากๆเลยนะคะ เพราะว่าผลไม้มื้อนี้คือแบบนิ่มนิ่มจริงๆ คือแบบเป็น เป็นผลไม้ที่เขาเคี้ยวได้ค่อนข้างแบบสบายมากเลยอะค่ะ คุณยายก็เลือกกินมะละกอสุกก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะกินกล้วยหอมยักษ์นะคะ คุณยายก็ได้กินทั้งมันแก้วนะคะ ผลไม้ที่กินง่ายๆนะคะ กินมะละกอหมดไปแล้วนะคะ มะละกอสุกเนาะ ตอนนี้ก็ทยอยกิน มันแก้วนะคะ รอบนี้ไม่ได้จัดฟักทองให้คุณยายนะคะ พี่ควานบอกว่ารอบล่าสุดที่เราจัดทำบุฟเฟ่ให้คุณยายไม่ค่อยกินเลยนะคะ ถ้าผลไม้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะหยิบยากแต่ว่าเคี้ยวง่าย <laughs> ฟังเสียงแห่งความสุขของคุณยายเต่านะคะ แกก็มีความสุข มากๆเลยล่ะค่ะ ที่ได้กินผลไม้ที่อร่อยนะคะ แล้วก็มีคุณภาพเนาะ ป้าเจี๊ยบท่านก็เลือกสรรผลไม้ที่มีคุณภาพให้กับ ช้างครอบครัวบ้านน้องชูใจด้วยดีเสมอมาเลยนะคะ แต่รู้สึกว่ารอบนี้คุณยายกินเร็วเหมือนกันนะคะ <laughs> ดีใจ ด้วยจังเลย อันนี้ก็จะเป็นอาหารฝั่งบ้าน เอ่อ น้องชูใจนะคะ ก็จะมีป้าดุยดุย แม่ทัมมี่ แล้วก็ของน้องชูใจจะมีมันแก้วกับแตงโมจ้า โอ้โห ดูท่าคุณยายมีความสุขมากเลย ท่ายืนคุณยายอย่างเท่เลยนะคะ อ่า มีการพักขาหลัง <laughs> แต่ยายเต่าในตาน้อยหนึ่งนะคะ แต่หูใหญ่มาก ครอบครัวของน้องชูใจนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณตุ๊กตานะคะ คุณหนูนา คุณยายละไม ป้าติ๋ว แล้วก็ป้าเจี๊ยบมากๆเลยนะคะ ที่เมตตา เอ่อ มอบ เอ่อ บุฟเฟ่ต์มื้อนี้ให้กับ เอ่อ คุณยายเต่า แม่แทมมี่ ป้าดุยดุย แล้วก็น้องชูใจนะคะ ขอให้ความอิ่มนะคะ ขอให้ความสุขนะคะ ขอให้ความสมบูรณ์นะคะ จงเกิดจงมีแก่ คุณตุ๊กตา คุณหนูนา คุณยายละไม ป้าติ๋ว แล้วก็ป้าเจี๊ยบด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เปี่ยมไปด้วยความดีนะคะ ปกป้องคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ มาดูความสามารถพิเศษของป้าดุยดุยกันนะคะ เอาเลยป้าดุยกินกันเลย <laughs> เดี๋ยวไม่ทันแม่ทัมมี่ อ่า ป้าดุยจัดการกล้วยหอมแล้วก็กล้วยน้ำว้าก่อนนะคะ อ่า แม่ทัมมี่มาหยิบอะไรก่อน แม่ทัมมี่ก็หยิบกล้วยเหมือนกันจ้า ของน้องชูนะคะ ก็จะมี เอ่อ อาหารเฉพาะของตัวเองนะคะ จะมีมันแก้วแล้วก็แตงโมค่ะ โอ้ น้องชูกำลังตามเสียงคุณพ่อเอาชนขาแม่เลย ของน้องชูใจมีแตงโมกับมันแก้วนะคะ โอ้โห มื้อนี้อิ่มอร่อยไปด้วยความเมตตา บุฟเฟ่ของคุณตุ๊กตา คุณหนูนา คุณยายละไม ป้าติ๋ว แล้วก็ป้าเจี๊ยบเลยนะคะ มื้อนี้ อ่า เหมือนจะรักกันนะ แม่แทมมี่กับป้าดุยเนี่ย มาดูฝั่งคุณยายนะคะ ก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ เอ่อ กินแตงโมนะคะ กินแตงโมคู่ไปกับมันแก้วค่ะ อันนี้เป็นเมนูของเสี่ยชูนะคะ <laughs> หยิบกินเองแล้ว เป็นหนุ่มแล้ว โอ้โห เลือก เลือกกินแตงโมก่อนมันแก้วนะคะ แล้วเรามาดู <laughs> เครื่องจักร <laughs> แม่แทมมี่กันดีกว่านะคะ อ่า แม่แทมมี่นะคะ สงสัยจะมักแตงโมหลายๆนะคะ เลือกแต่แตงโมเนาะ ป้าดุยก็พยายามโกยฟักทองนะคะ โอ้โห ขอขอบพระคุณความสุขที่ทางคุณตุ๊กตา คุณหนูนา คุณยายละไม ป้าติ๋ว แล้วก็ป้าเจี๊ยบได้มอบให้กับครอบครัวช้างบ้านน้องชูใจด้วยนะคะ เด็กๆมีความสุขกันมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์วันพระด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณในความรักในความเมตตานะคะ ที่ทุกท่านปรารถนาจะให้ครอบครัวช้างบ้านน้องชูใจนะคะ ได้กินอิ่มเนาะ มีความสุขนะคะ ก็ขอให้ความเมตตาที่ทางคุณตุ๊กตา คุณหนูนา คุณยายละไม ป้าติ๋ว แล้วก็ป้าเจี๊ยบนะคะ ปรารถนาจะให้เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายนะคะ ได้พ้นจากความทุกข์ยากความอดอยากนี้นะคะ ขอบุญกุศลเหล่านี้นะคะ จงส่งผลให้ ท่านทั้งห้าท่านนะคะ มีแต่ความเจริญค่ะ ทำกิจการงานใดก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เจอแต่กัลยาณมิตรนะคะ เจอแต่มิตรที่ดี เจอแต่ทางเดินที่ดีในชีวิตนะคะ คุณยายเริ่มแผ่วแล้ว <laughs> เริ่มแผ่วแล้วนะคะ อ่า อ่า เผื่อแผ่พี่ไก่กันด้วยนะคะ อ่า บุฟเฟ่ของคุณยาย น่ารัก วันนี้คุณยายรู้สึกมีความเรียบร้อยนะคะ เอาละค่ะ ส่วนเสียชูนะคะ ก็ไม่พ้นให้พ่อควานป้อนนะคะ <laughs> อ้าว โอ้โห มื้อนี้ก็พ่อควานมี มีแซวนะคะ มีแซวว่าได้กินอาหารครบห้าหมู่กันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า กล้วยหอมยักษ์นะคะ มีทั้ง ฟักทองนะคะ แล้วก็แตงโมนะคะ โอ้โห มีการแบบแนบชิด หัวนี่มีการแนบชิด กับป้าดุยดุย ป้าดุยนี่เคี้ยวไม่ทันแม่เลยเนาะ สงสารจัง <laughs> อ้าว อ้าว มีการเขี่ยขาหลังใส่พ่อด้วย คนบางคนน่ะ <laughs> แม่แทมมี่ใส่ปากไปแล้วหนึ่งครั้ง ป้าดุยเป็น โอ้ย สาวค่อยๆเคี้ยวเนาะ <laughs> น้องชูโผล่ทำไมทางนี้ล่ะลูก ป้าดุยแจ็คเก็ตจี้หลานนะคะ น้องชูอยากเข้ากล้องด้วยเหรอลูก หรือว่ายังไง
ทอง
อะไรนะคะ อ๋อ อยากกินฟักทอง <laughs> มาเก็บกินฟักทองที่แม่ทำตกไว้นะคะ ของคุณยายเต่าก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ที่เห็นได้ชัดก็จะเหลือ มันแก้วนะคะ แตงโมก็ใกล้จะหมดนะคะ อืม นะคะ ฝั่งนี้กล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยหอมได้หมดไปแล้วนะคะ ขณะนี้เหลือเพียงมันแก้วนะคะ ฟักทองแล้วก็แตงโมจ้า เราจะเห็นป้าดุยนี่เขาตกเผือก เยอะมากเลยนะคะ ตกเผือก
ไม่รู้เอาลง
น้องชูก็มีความไปยืนกินฟักทอง พ่อปอกให้น้องไหม ตอนนี้พ่อควานเอามีดมาแล้วนะคะ จะมาปอกให้น้องดีกว่า
ชูมาชูมามา
ชูมาฝั่งนี้ลูก
เริ่มเริ่มเริ่ม
เอาละค่ะ ตอนนี้พ่อควานก็ สงสัยจะติดใจฟักทองนะคะ น้องชู พ่อควานก็ปอกเปลือกให้ก่อนนะคะ
มันโหดเยอะเลย
โอ้ยแม่กินอะไรป้ากินอะไรน้องชูก็อยากกินด้วยนะคะ กินเป็นหมดทุกอย่างค่ะ เด็กคนนี้ต้องขอขอบพระคุณป้าเจี๊ยบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้สอนให้น้องชูเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ยกเว้น <laughs> กล้วยน้ำว้านะคะ ก็ยังเป็นเรื่องที่ยากสำหรับชูชูนะคะ
วิ่งเลยกินกินกิน ไปวิ่งตาม ไม่เคยได้กิน มีประจำโรงเรียน
อ้าว มุด มุดใต้ท้องแม่ไปแล้วค่ะ
มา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 
เดี๋ยวป้าดุยเขี่ยขาหลังนะลูก โอ้โห ฝั่งนี้จะหมดแล้ว อ้าว ไปดูคุณยายเต่ากันต่อดีกว่าค่ะ อ่า ของคุณยายก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ค่อยๆหาเก็บมันแก้วเนาะ อย่างน้อยหูคุณยายก็ยังมีความกระพือเล็กน้อยนะคะ เป็นคนที่มีสุขแต่ว่าไม่ค่อยแสดงออกเนาะ <laughs>
ความยาว เนื้อมันจะออกเหลืองเข้มๆอ่ะ ถ้าหมอนทองมันจะออกเหลืองอันนี้ใช่ไหมมันจะออกเหลืองเข้ม
แต่รู้สึกว่าวันนี้ป้าดุยก็ไม่น้อยหน้าแม่แทมมี่นะ <laughs> ยังมีความทันกันอยู่นะคะ อ่า เพราะว่าป้าเจี๊ยบท่านแนะนำว่าเห็นรอบก่อนเนี่ยเราใช้กล้วยเป็นหวีใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยเหมือนแบบด้วยความที่ถ้ากล้วยมันเป็นหวีเนี่ยทำให้ป้าดุยอาจจะเคี้ยวนาน อ่า พอเราแบ่งกล้วยให้มันเป็นซีกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ผมชอบกินกินได้กินได้
อ้าว ป้าดุย ป้าดุย <laughs> ป้าดุยจักกะจี
เฮ้ย
น้องชูก็ไปแหย่ขาหลังเขาเนาะ
มามาเนี่ยมาหาพ่อมามามา มามามา ไม่เอาไม่เอา
ฟักทอง ฟักทอง อืม เอา
เอา
ทักทายแม่ โอ้โห <laughs> พ่อควานมีความแซวน้องชูว่าพุงใหญ่แล้วนะคะวันนี้ เอ่อ ก็กินทั้งวันนะคะ เพราะว่าป้าเจี๊ยบท่านก็เอาผลไม้แบบป้อนให้กิน ชูชูก็พุงใหญ่แล้วนะคะ อาจจะเชื่องช้าหน่อยในเมนูบุฟเฟ่ต์มื้อนี้นะคะ คนนี้มาทำอะไรเนี่ย ฮะ คนนี้มาทำอะไรเนี่ย
กวนเนาะ
เดินสายป่วนกินอิ่มแล้วป่วนนะคะ อ้าว
ดูอ่ะดูอ่ะ
<laughs>
มือตีทั้งคืนแล้วเย็น
เออ
มันจะ เอาเลยครั้งเดียวรู้เรื่อง
อืม
อีอีอีทำนี่ไงทำนี่ก็เตะม่วงกัน เตะ เตะมั่วมันโดนเตะอย่างเดียว แต่ว่าลุยไม่ค่อยเตะแล้วมันจะเดินมองตรงๆไงแหละ มันตายมันก็ตายไง เดินจ้องเดินจ้องเดินจ้องไง
ชูทำอะไรคุณป้า
ได้ช่วงขาพอดีปุ๊บ มีครั้งเดียวเลยบินเลยครับ ขาพอดีทุบบินเลย ขาตัว
<laughs> ดูน้องชูอ่ะ มีความแสบมากอ่ะเด็กคนเนี้ย สำหรับวันนี้นะคะ ครอบครัวน้องชูใจนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณตุ๊กตานะคะ คุณหนูนา คุณยายละมัย ป้าติ๋ว แล้วก็ป้าเจี๊ยบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เมตตาจัดทำบุฟเฟ่ให้กับเด็กๆ ครอบครัวช้างบ้านน้องชูใจกันในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความเจริญค่ะ มีบุญบารมีที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครอบครัวของพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
รู้เรื่องเลยครั้งเดียวนะ